สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดเสี่ยนนท์นะครับ เริ่มทำงานแล้วครับ หลังจากจอดยาวครับ หลายวัน วันนี้ไม่มีวี่แววของแดดครับ แต่ก็น่าจะฝนไม่ตกหรอกครับ ฟ้า ฟ้าสดใสครับ ไม่มีเมฆดำนะครับ จอดประมาณห้าหกวันนะครับ อาจารย์ชูเริ่มแล้วครับ ได้แอร์ใหม่เมื่อวาน ช่างมาทำให้ ครบยังไม่ครบทีมครับ ขาดพี่ฮิงกับพี่ธง พี่ฮิงไป ซ่อมรถครับ ไปเชื่อมอะไรไม่รู้ พี่ธงก็ยังไม่มานะครับ เพิ่งล้างรถมา ขาวเลยครับ ขาวกระจ่างใส
ไม่เกินสองเที่ยว กลับมาเต็มเหมือนเดิม
จอดจนสนิมขึ้น <coughs> บางฝุ่นยังดำอยู่ <laughs> โอ้ถ้าได้ใหญ่กว่านี้แม่งโคตรหล่อครับ สักประมาณเท่าเนี้ย เหมือนแบบวัยรุ่นศรีสะเกษนะครับ วัยรุ่นศรีสะเกษนี่ บางฝุ่นบางฝุ่นน่าจะเป็นรถดำบางฝุ่นใหญ่ ที่สุดแล้วนะ วัยรุ่นพวกวัยรุ่นศรีสะเกษนะครับ วัยรุ่นขุขันธ์นะครับ บางฝุ่นน่าจะใหญ่แบบไม่สุดหรอกไม่ไม่รู้ว่าสุดไหมนะครับ แต่ว่าผมว่าโอ้สุดนะ เพราะว่าแต่ละคันก็มีแต่ สามเมตรขึ้นอ่ะ แต่ละคันอ่ะบางฝุ่นอ่ะ โซนสุรินทร์ก็จะประมาณสองเมตรแปดสิบครับ <coughs> โซนสุรินทร์จะส่วนมากสองเมตรแปดสิบก็มาตรฐานครับประมาณเท่านี้แหละสองเมตรแปดสิบเนี่ย ถ้าเป็นโซนแถวนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับ โซนแถวนี้บางฝุ่นใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะครับ มีมีมีบางฝุ่นแต่ว่าไม่ได้ว่ามีใหญ่ จะเป็นอันเล็กครับประมาณเท่านี้ ส่วนมาก แต่ทางโซนสุรินทร์จะเป็นบางฝุ่นใหญ่เลยอะ ทางโซนขุขันเหมือนกันขุขัน บางฝุ่นใหญ่ๆเยอะ <coughs> อาจารย์ชูน่าจะไม่รู้นะว่าโอ้ จะเลือกขุดดินไหนไปดี <laughs> อันนี้น่าจะเอาดินดินเปียกไปได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นข้างทาง <coughs> หยุดงานมากี่วันพี่
เขา
เฮ้ยเอากระเป๋ามาสะพายด้วยวะ นี่ เดี๋ยวโทรศัพท์หายหรอก
โทรศัพท์พี่ไว้อยู่ในรถ
อ๋อ
แล้วมั้ง แกล็อกแล้วมั้ง
ไม่ได้ล็อก เอาไว้ติดต่อไงไว้โทรไว้อะไร เลย โอ้ โอ้ไปทางนู้นเลยหนู เกือบชนอ่ะ <laughs> ล็อกก่อนพี่ <coughs> เราดูพี่มอสก่อนว่า เป็นยังไง ไม่กล้าเสี่ยง เที่ยวแรกด้วย เดี๋ยวเราต้องเช็ดกระจกก่อนครับเรายังไม่ได้เช็ดกระจก ที่เราเดินไปแล้ว ตัวนี้ไม่มีรั่วเลยนะครับโอ้โหโคตรโคตรแจ่มอ่ะ ช่างดำนี่สุดยอดมาก พวงมาลัยเบาด้วยไม่รั่วด้วย ไม่มีผลเสียด้วยครับ กับลูกปืนไม่มีผลเสีย ไม่หอนไม่ดังไม่สั่น ไม่หนักนะครับ ใส่หมวกก็ดีนะครับมันบังแดดแล้วช่วยให้ฟิล์มเรามันมีอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับ เนี่ยทำให้มีอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับฟิล์ม ยิ่งหมวกยาวยิ่งดีอ่ะ ทุกวันนี้เกลื่อนแล้วครับโดเมเตอร์ ไปไหนไปไหนก็อู่ไหนก็มีครับ ไม่จำเป็นต้องตอนนี้ไม่จำเป็นต้องอู่แบบ เฉพาะอู่แล้วตอนนี้ไปที่ไหนก็เจอ แต่ส่วนมากจะแปลงแค่ชุดบนนะครับชุดกันชน ชุดกันชนมีอยู่แต่ว่าส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะไปแพงกับพวกไฟขาจับไฟอ่ะแพง แพงพวกขาจับไฟ เนี่ยพลาสติกเนี่ยแพงมากนะครับพลาสติกนี้ห้าหกพันนะครับกันชนก็หมื่นหมื่นหกนะครับ กันชนนี่ธรรมดาอยู่แล้วราคาเป็นหมื่นอยู่แล้วครับแต่ว่าพวกเนี่ย ของที่มันแบบ ไม่ได้โชว์อ่ะมันจะแพงมาก ขาจับไฟก็อันละเท่าไหร่อ่ะอันละสองพันนะ สี่พันแล้วอ่ะไฟหน้าอีกไหนไฟหน้า อะไรนู่นนี่นั่นอีกขาจับกันชนมันจะมีขาเป็นเหล็กมานะครับเนี่ย เหล็กมันเขาเชื่อมมาแต่ทุกวันนี้ทำใส่เองได้แล้ว ไม่ต้องซื้อเขาแล้ว ดัดแปลงเอาครับ ช่างไทยเก่งอยู่แล้วครับดัดแปลงได้ทุกอย่าง กันชนยกได้ครับเริ่มมาแล้วกระแสเดี๋ยวต้อง ต้องทำบ้างนะครับให้ช่างเลือดทำให้ น่าจะยกได้ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยประมาณนี้ แต่น่าจะต้องยื่นกว่านี้นะครับกันชนยกได้เพราะว่าเท่านี้ไม่พอหรอก มันต้อง ยกมาปุ๊บปุ๊บ มาตรงนี้ ไม่มีหมวกเหรอพี่ หาหมวกใส่ปะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างครับ